สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดที่ 4.11 นะคะ หน้าที่ 92 ค่ะ เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าความหมายของค่าเฉลี่ยคืออะไร โดยแม่ครูจะใช้ตารางที่เขาให้มาโจทย์ข้อหนึ่งเลย ในการอธิบายนะ อย่างเช่นตารางนี้คือเขาให้ส่วนสูงและน้ำหนักของเด็ก 4 คนมานะคะ นี่ ส่วนสูงของ 4 คนนี้ แล้วก็น้ำหนักของ 4 คนนี้นะคะ ทีนี้ดูจากตารางเนาะ ส่วนสูงของทั้ง 4 คนเป็นไงคะ มันไม่เท่ากันสักคนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าแม่ครูอยากให้ทุกคนอ่ะสูงเท่ากันหมดอ่ะ เราจะหายังไงคะ เราก็ต้องเกลี่ยส่วนสูงเกลี่ยน้ำหนักทุกคนใช่ไหมคะ ให้มันพอๆกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นการแบ่งหรือการเกลี่ยให้มันเท่ากัน มันต้องเป็นการหาร ทีนี้เราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งล่ะที่จะมาหาร เอาส่วนสูงของทุกคนใช่ไหมรวมกันก่อน แล้วค่อยไปหารด้วย 4 น้ำหนักก็เหมือนกัน เราต้องเอาน้ำหนักของทั้ง 4 คนนี้มารวมกันก่อน แล้วเอาไปหาร 4มันถึงจะเฉลี่ยแล้วมันเท่าๆกันใช่ไหมคะแบ่งเท่าๆกันก็คือการหารนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ครูแปะสรุปให้นะคะ การหาค่าเฉลี่ยเนาะทำได้โดยคือนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็คือตรงนี้นี่ถ้าเขาจะหาเฉลี่ยส่วนสูงก็คือนำตรงนี้มารวมกันนะคะ แล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดคืออะไรคะนี่ไง มีข้อมูลอยู่4ตัวก็คือหารด้วย4ถ้าเป็นน้ำหนักล่ะ ก็เอาผลรวมของน้ำหนักทั้งหมดมารวมกันแล้วก็ไปหารด้วยจำนวนข้อมูลของ4คนก็คือหารด้วย4นะคะ โอเคเริ่มดูกันที่ข้อ1เลยค่ะ แม่ครูจะพาเขียนแบบบรรทัดเดียวเสร็จเลยนะคะก็คือเราก็ลอกตรงนี้มาก่อนค่ะนี่ ความสูงเฉลี่ยเขียนมานะคะ ความ สูง เฉลี่ยนะคะ นี่ลอกมาก่อนที่เขาถามนะคะ ความสูงเฉลี่ยก็ต้องเท่ากับ เขาบอกว่าไงคะหาได้โดยการนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมดเนาะนี่เอาส่วนสูงทั้งหมดมารวมกันก่อนนะคะเราค่อยจะแบ่งให้4คนเท่ากันนะถึงจะเรียกว่าเฉลี่ยนะเฉลี่ยต่อคนนะคะ โอเคเราก็ไปบวกกันเนาะ แม่ครูขอใส่วงเล็บเป็นนี้นะคะ127บวก130บวก138บวก133นะคะ ใส่วงเล็บปิดแล้วก็ค่อยหารด้วย4เพื่อจะแบ่งให้ทุกๆคนเท่ากันก็คือเฉลี่ยแต่ละคนนะคะ หรือใครจะรวมตรงใต้ตารางก็ได้นะคะนี่จับบวกกันหมดเลย4ตัวนี้ว่าส่วนสูงรวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะ แม่ครูเขียนรวมให้เนาะเผื่อใครอยากเขียนตรงนี้นะรวม แล้วก็เอาส่วนสูงทั้ง4คนมารวมกันนะคะได้เป็น528รวมน้ำหนักด้วย4คนรวมกันเป็น124ทีนี้เราจะหาข้อ1ก่อนเนาะข้อ1เขาให้หาส่วนสูงเฉลี่ยแล้วก็เอาข้อมูลเฉพาะส่วนสูงมารวมกันก่อน4จำนวนใช่ไหมคะบวกมาแล้วในตารางที่เราบวกไว้เนาะได้เท่าไหร่นะคะ 528 แล้วก็ไปหารด้วย4ใช่ไหมคะในวงเล็บทำเสร็จแล้วเนาะ ก็ไปตั้งหารมานะคะจากกระดาษเศษเนาะหารมาแล้วได้คำตอบเฉลี่ยนะคะ คือ132เซนติเมตรจะย่อเป็นซมจุดก็ได้นะคะ นี่ ก็คือถ้าเราเอาส่วนสูงทุกคนมารวมแล้วเอาไปแบ่งทั้ง4คนที่มันเท่ากันนะคะแต่ละคนจะสูงเท่าไหร่คะ132นะคะ เนี่ยหรือถ้าเราเอา132ไปคูณ4ใช่ไหมคะ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ528ที่เรารวมมานะคะ โอเคตอบเลขไทยด้านล่างเลยเนาะ132เซนติเมตรนะคะ หรือจะย่อซมแล้วจุดก็ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปต่อข้อ2กันนะคะ ข้อ2เขาบอกว่าให้เราหาน้ำหนักเฉลี่ยจากตารางนะคะ แม่ครูก็จะเขียนไว้เลยว่าน้ำหนักเฉลี่ย น้ำ หนักเฉลี่ย เท่ากับ เอาผลรวมของน้ำหนักเนาะก็คือตรงนี้เอามาบวกกันนะ4จำนวนนี้นะคะมาบวกกันเนาะ แม่ครูใส่วงเล็บไว้ให้ก่อนนะคะก็คือ32บวก28บวก34บวก30แล้วก็ไปหารด้วย4เพราะว่ามีเด็กอยู่4คนข้อมูลมีอยู่4จำนวนนะคะ จากนั้นก็ไปหาในวงเล็บมาเนาะเนี่ยตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่นะคะ บวกมาแล้วได้เป็น124นะคะ จากนั้นก็ไปแบ่งให้4คนเนาะ ก็คือเอาไปเฉลี่ยให้ทั้ง4คนนะคะว่า จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าทุกคนหนักเท่ากันนะคะ เฉลี่ยมาแล้วนะคะน้ำหนักของแต่ละคนถ้าเท่ากันก็คือคนละ31กิโลกรัมหรือจะย่อกกจุดก็ได้นะคะกิโลกรัม31กิโลกรัมนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อข้อ2ใหญ่กันเลยนะคะ ข้อ2ใหญ่เลยนะคะข้อ2ใหญ่แม่ครูก็จะสแกนหาก่อนว่าเขาถามหาค่าเฉลี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ นี่เขาบอกว่าร้านกาแฟมีรายได้เฉลี่ยวันละเท่าใดนะคะ รายได้ก็ต้องหน่วยเป็นบาทเนาะข้อนี้ตอบหน่วยเป็นบาทนะคะ ลอกมาก่อนนะคะ ร้าน กาแฟ มีรายได้ เฉลี่ย วันละ ทีนี้เราจะหารายได้เฉลี่ยใช่ไหมคะแสดงว่าเราต้องเอารายได้ของแต่ละวันมารวมกันนะคะ รายได้ตรงไหนนี่ไงเขาบอกมาให้เลยเข้าใจดีมากเลยเขารวมมาให้เราด้วยเขาบอกว่านี่ไงเดือนสิงหารวมแล้วมีรายได้เท่านี้ แสดงว่าต้องเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งเนาะ ก็คือจำนวนทั้งหมดนะคะก็คือ 66,495 หารด้วยจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะจำนวนทั้งหมดก็คือเขาบอกมาไม่รู้มีตัวเลขตัวเดียว นี่ไงเจอยัง เดือนสิงหาคมนะคะ แม่ครูขีดเส้นใต้ให้เนาะนี่เดือนสิงหานะคะ เดือนสิงหามีกี่วันล่ะเพราะว่าหน่วยเขาเป็นวันใช่ไหมคะเนี่ย รายได้ทั้งเดือนสิงหาเลยก็คือรายได้กี่วันลูกสิงหาคมลงท้ายด้วยคมมีเท่าไหร่คะ31วันนะคะนี่แม่ครูแปะให้ดู ลงท้ายด้วยคมนะคะแสดงว่ามี31วัน แสดงว่าเราต้องเฉลี่ยก็คือหารด้วย31เนาะเราก็ไปหาใช่ไหมคะว่าถ้าทุกวันมันขายได้เท่ากันอ่ะ มันจะตกวันละกี่บาทใช่ไหมคะ เราก็ไปตั้งหารใส่กระดาษเสร็จมาเนาะว่าได้เท่าไหร่นะคะ ได้คำตอบเป็น 2,145 บาทนะคะ ตอบเป็นเลขไทยด้านล่างนะคะ 2,145 บาทนะคะ โอเคเราไปต่อข้อที่3กันเลยนะคะ ข้อ3ใหญ่ก็จะคล้ายๆข้อ2ใหญ่เมื่อกี้นะคะแม่ครูให้เวลาเด็กๆลองทำดูก่อนนะคะนี่เจออะไรลูกเหมือนกันเลยมีให้มาแค่จำนวนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็ให้เดือนมาด้วยลองหาดูซิว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนเมษาใช้น้ำเฉลี่ยวันละกี่ลิตรนะคะ ลองทำเองก่อนเนาะแล้วค่อยเปิดมาดูเฉลยนะคะโอเคเด็กๆลงมือทำเลยค่ะ น่าจะเสร็จกันแล้วเนาะแม่ครูขอเฉลยเลยนะคะ แม่ครูขอไฮไลท์ก่อนนะคะสิ่งที่เราจะไปเขียนเนาะว่าเราจะหาอะไรนะคะ นี่เดือนเมษาแม่ครูย่อโจทย์นะเอาแค่นี้เดือนเมษาใช้น้ำเฉลี่ยวันละนะคะ หรือเด็กๆจะเขียนยาวเลยก็ได้เนาะ แม่ครูก็เขียนก่อนนะคะ เดือนเมษายน ใช้น้ำเฉลี่ยวันละ เราก็จะหาได้จากให้ลูกเอาจำนวนปริมาณน้ำทั้งหมดใช่ไหมคะนี่ เอามาเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือ 21,600 ลิตร แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลใช่ไหมคะว่ามีเท่าไหร่ก็คือของเดือนเมษานะคะ เดือนเมษามีกี่วันลูก มี 30 วันเนาะตรงนี้นะคะ เมษามี 30 วัน ใครจำไม่ได้เขียนไว้ได้นะคะ แสดงว่าก็ต้องหารด้วย 30แต่ตรงนี้มันคือข้อมูลของเดือนเมษาทั้งเดือนเลยใช่ไหมคะ ก็คือเขารวมมาให้แล้วเนาะ ไม่ต้องไปจับบวกกันเหมือนตารางเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเขาถามหาวันละ เขาไม่ได้ถามหาเดือนละใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอา 30 วันมาหารนะคะ ก็ไปตั้งหารใส่กระดาษเศษเนาะว่าได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ หารมาแล้วเนาะได้เป็น 720 ลิตรนะคะ เด็กๆก็ตอบเลขไทยด้านล่างเนาะ 720 ลิตรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อ 4 แม่ครูขอไฮไลท์คำถามก่อนนะคะ ก็คือ โดยเฉลี่ยลูกค้าเข้ามาใช้บริการชั่วโมงละนะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นคำถามนะคะ ที่เราจะมาเขียนนะคะ แม่ครูขอเขียนไว้ก่อนนะคะ โดยเฉลี่ย ลูกค้า เข้าใช้ บริการ ชั่วโมงละ หน่วยเป็นคนเนาะข้อนี้เห็นไหมคะเขามีคนมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เท่ากับไว้เนาะ ทีนี้หายังไงคะ เราก็ต้องเอาจำนวนคนทั้งหมดใช่ไหมคะไปหารด้วยจำนวนชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงละเนาะ ก็คือชั่วโมงหนึ่งมีคนเข้ากี่คนนะคะ ก็ต้องเอาจำนวนคนหารด้วยจำนวนชั่วโมงนะคะ เราก็เลยเอาเท่าไหร่คะ เราก็เลยเอา 11,364 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ไปหารด้วยเวลานะคะว่ามีทั้งหมดกี่ชั่วโมงที่เราเปิดห้างเนาะ ทีนี้หายังไงชั่วโมง เราหาตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ครูไฮไลท์ให้ดู เราจะหาตรงนี้นี่ตั้งแต่เวลาเปิดถึงเวลาปิดนะคะ ทีนี้จะหายังไงว่าเขาเปิดกี่ชั่วโมง ถ้าเรานับง่ายสุดก็คือ เอาอย่างนี้นะ ให้เด็กเอาเวลาสิ้นสุด เวลาสิ้นสุดคือ 22.00 ไปลบด้วย 10.00 นะคะ ก็จะรู้ว่าห้างเปิดเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะคะ ลบกันมาตรงนี้ได้0ได้0เนาะ ตรงนี้ได้2ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ได้1แสดงว่าห้างนี้เปิดเวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ12ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าข้อนี้เราก็จะหารด้วย12นะคะ หรือใครจะเขียนไว้ก็ได้ว่าตรงนี้ถึงตรงนี้คือ12ชั่วโมง เนี่ยเวลาที่ห้างเปิดนะคะเราก็เลยหารด้วย12นะคะ หน่วยเป็นคนเนาะเขียนหน่วยด้วยนะ โอเคจากนั้นก็ไปตั้งหารมานะคะว่าตอบเท่าไหร่นะคะ หารไปแล้วนะคะได้คำตอบเป็น947คนนะคะ เยอะไหมลูกชั่วโมงหนึ่งมีคนเข้าเกือบพันเลยเนาะ900กว่าคนเนี่ย โอเคตอบด้านล่างนะคะ947คนนะคะต่อชั่วโมงนะคะ โอเคน่าจะพอทำได้กันอยู่เนาะเดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 4.12 นะคะ เดี๋ยวอ่านโจทย์กันเลยเนาะข้อที่1เลยเขาบอกว่าพลอยสอบได้วิชาคณิตศาสตร์3ครั้งได้คะแนนเฉลี่ย เขาแค่บอกว่าเฉลี่ยแล้วได้24คะแนน แม่ครูขอเขียนแบบนี้นะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ได้เท่าไหร่ไม่รู้ก็คือเอาครั้งที่1กับครั้งที่2บวกครั้งที่3แล้วเอา3ครั้งนี้มารวมกันใช่ไหมคะแล้วหารด้วย3มาลูก มันเท่ากับ24คะแนน ทีนี้ความหมาย24คะแนนแสดงว่าเขาเกลี่ยแล้วแต่ละครั้งได้เท่าไหร่ไม่รู้เกลี่ยมาแล้วก็คือให้ครั้งนี้ได้24ครั้งนี้ได้24ครั้งนี้ได้24เข้าใจไหมคะ แล้วก็หารด้วย3ก็เลยเป็น24เท่าเดิมเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าเกลี่ยเฉลี่ยนะคะให้มันเท่ากัน1 2 3ได้กี่คะแนนไม่รู้แต่รู้ใช่ว่าฉันเกลี่ยให้เธอแล้วคือทุกครั้งได้24คะแนนใน3ครั้งนี้นะคะคือเฉลี่ยมาทีนี้เราจะหาคำตอบยังไงเราก็ต้องเอาผลรวมตรงนี้ใช่ไหมคะมารวมกัน เพราะว่ามันจะเท่ากับ3ครั้งนี้ที่บวกกันเนาะผลรวมเราก็เลยมาเขียนตรงนี้ก่อนนะคะบรรยายว่า พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนรวมกี่คะแนนนะตรงนี้เอามาเขียนบรรยายก่อนเนาะ พลอย สอบคณิต แม่ครูเขียนย่อนะคะ ได้คะแนนรวม เราก็ต้องหาจากอะไรคะก็คือเอา24นะไปคูณกลับคืนเนาะ คูณ3เพราะว่ามันสอบอยู่3ครั้งเฉลี่ยแต่ละครั้งคือได้24เราก็เลยไปคูณ3หรือเราจะเอา24บวก24บวก24ก็ได้เพราะว่าเราเฉลี่ยให้แต่ละครั้งคือได้24คะแนนแล้วก็ได้นะคะ มันจะได้เป็นคะแนนรวมกลับคืนไปใช่ไหมคะ เขียนด้วยนะคะว่าคะแนน ทีนี้ก็เขียนเท่ากับต่อเนาะก็ไปตั้งคูณกันนะคะ ได้เป็น72คะแนนนะคูณมาแล้วนะคะ นี่แหละเราสามารถหาคะแนนผลรวมได้ว่าพลอยสอบ3ครั้งคะแนนรวมกันเป็น72คะแนน แต่ไม่รู้ว่าแต่ละครั้งคะแนนจริงพลอยได้เท่าไหร่แต่เฉลี่ยมาแล้วคือ ได้คะแนนเท่าไหร่คะครั้งละ24คะแนนก็คือเกลี่ยคะแนนให้3ครั้งมันเท่ากันนะคะ โอเคต่อบอตอบเลขไทยด้านล่างนะคะก็คือได้คะแนนรวมเป็น72คะแนนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อข้อ2นะคะเผื่อใครยังงงข้อแรกอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูข้อ2ข้อ3ข้อ4ต่อนะคะ โอเคไปดูกันเลยค่ะ แม่ครูดูที่คำถามเลย คำถามก็ ไม่ได้ถามว่าเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเพราะค่าเฉลี่ยที่เขาให้มาเนาะมันอยู่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาใช่ไหมคะแต่ที่เขาถามอ่ะเขาถามว่าพ่อใช้เวลาขับกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็เอามาลอกเป็นคำถามก่อนก็ได้อะ พ่อใช้ เวลา ขับรถ เท่ากับนี้หายังไงคะเรามาดูก่อนนะที่เขาโจทย์กำหนดให้มาเนาะ มีอะไรบ้าง นี่พ่อขับได้เท่าไหร่คะ240กิโล ทีนี้เราอยากหาใช่ไหมคะว่าพ่อใช้เวลาเท่าไหร่ในการขับรถ240กิโลเราก็ต้องมาดูที่เขาเฉลี่ยมาให้แม่ครูขอไฮไลท์ตรงที่เขาเฉลี่ยไว้ให้นะคะความเร็วเฉลี่ยเนาะก็คือชั่วโมงละ80กิโลเมตรนะคะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะขับรถ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะแม่ครูเขียนไว้ให้80กิโลเมตรอันนี้ backslash หรือตรงนี้เครื่องหมายทับนะคะก็คือเรียกว่าต่อนะคะต่อชั่วโมง เด็กๆน่าจะเคยเห็นอยู่เนาะ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มันสามารถพูดกลับกันได้เนาะก็คือชั่วโมงละ80กิโลเมตรหรือ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หมายความว่าขับไป80กิโลคือใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเขามีคำว่าละเห็นไหมคะตรงนี้มีคำว่าละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไงคะเอาไปหารนะคะ จะได้รู้ว่ากี่ชั่วโมงเนาะ เราก็เลยเอา240เป็นตัวตั้งนะคะว่าระยะทางทั้งหมด240เนาะถ้าเราขับด้วยความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ต้องเอาไปหารด้วย80จะได้รู้ว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง ตรงนี้ต่อด้วยชั่วโมงนะคะ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับต่อเนาะเสร็จแล้วก็ไปตั้งหารกันนะคะ อันนี้หารง่ายเนาะ8 3 24ใช่ไหมคะ แสดงว่าใช้เวลาเท่าไหร่ลูก3ชั่วโมงนะคะ ต่อบตอบเนาะคะ3ชั่วโมง เราสามารถวาดรูปช่วยในการหาคำตอบได้นะคะอย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้80กิโลนะคะ ใช้เวลา1ชั่วโมง ผ่านมาอีกปึ๊บ80กิโลก็ใช้เวลาอีก1ชั่วโมงแล้วเนาะ เป็นเท่าไหร่ล่ะคะเป็นระยะทางเท่าไหร่80บวก80เป็น160แล้วนะคะ ก็ขับมาต่ออีกปึ๊บ80กิโล ก็ใช้เวลาอีก1ชั่วโมงเนาะแสดงว่าก็ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงใช่ไหมคะ แสดงว่าจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็คือ240กิโล ก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ3ชั่วโมงนะคะถ้าเราวาดรูปช่วยนะคะนี่ มาต่อกันที่ข้อ3นะคะร้านอาหารแห่งหนึ่งเปิดได้2สัปดาห์มีรายได้เฉลี่ยวันละ 5,862 บาท หน่วยคนละหน่วยกันแล้วนะนี่อันนี้เป็นวันละแต่อันนี้เป็นสัปดาห์แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรคะ เราต้องเปลี่ยนจากสัปดาห์ให้กลายเป็นวันเนาะ แม่ครูไฮไลท์ตรงนี้ให้นะคะ2สัปดาห์เนาะ1สัปดาห์มี7วัน2สัปดาห์ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ14วันนะคะ นี่เปลี่ยนให้หน่วยเหมือนกันเนาะ เขาได้ถามว่า2สัปดาห์นี้ร้านอาหารมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยลอกตรงนี้ลงมาเขียนด้านล่างนะคะ ร้าน อาหาร มี รายได้ ทั้งหมด อันนี้ร้านอาหารที่เข้าใจเนาะก็คือ2สัปดาห์นะว่าเขามีรายได้เท่าไหร่นะก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเด้อ จากนั้นเราก็เอาอะไรคะเอารายได้เฉลี่ยต่อวันใช่ไหมนี่ เอาต่อวันนะก็คือ1วันเฉลี่ยมาแล้วคือวันหนึ่งขายได้ประมาณ 5,000 อ่ะก็คือเฉลี่ยมาแล้วว่าวันหนึ่งขายได้ 5,862 บาทนะก็คือเอาเป็นตัวตั้งนะวันเดียวได้เท่านี้ เพราะมีคำว่าวันละเนาะ ก็คือ5862เนาะนี่วันละนะคะ วันเดียวได้เท่านี้แต่เราขายต้อง14วันก็คือ2สัปดาห์ก็เลยคูณ14นะคะ จะรู้ว่าเฉลี่ยแล้ว2สัปดาห์หรือ14วันขายได้เงินกี่บาทนะคะ เห็นไหมคะนี่มันยังใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะเรื่องค่าเฉลี่ยนะคะ โอเคแล้วก็ไปตั้งคูณใส่กระดาษเศษมาเนาะว่าตอบเท่าไหร่นะคะ หามาแล้วเนาะข้อนี้ตอบเป็น 82,068 บาทนะคะ เนี่ยรายได้เยอะไหม2 อาทิตย์เอง ขายได้ต้อง 80,000 กว่าบาทนะคะ โอเค ตอบตอบเลขไทยด้านล่างเนาะ 82,068 บาทนะคะ โอเคแม่ครูไปต่อข้อ 4 เลยนะคะ ข้อที่ 4 อ่านโจทย์ก่อนเลยเนาะ วันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีรายได้ 1,680 บาท ค่าโดยสารเฉลี่ยเที่ยวละ 35 บาท เห็นไหมคะ ค่าเฉลี่ยมาอีกแล้วนะคะ แสดงว่าข้อนี้เขาไม่ถามค่าเฉลี่ยเนาะ เขาถามว่าลูก วันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้กี่เที่ยวนะคะ คิดอะไรไม่ออกเอาตรงนี้มาเขียนก่อนนะคะ นี่ ลอกมาเขียนด้านล่างก่อนนะคะ วันนี้ เก่งขับ มอเตอร์ไซค์ รับจ้าง แล้วก็เท่ากับนะคะ ข้อนี้ดูดีๆมันก็คือการหารนะคะ นี่คือจำนวนทั้งหมดนะ หารด้วยจำนวนสมาชิกนะคะ ถึงจะเป็นจำนวนกลุ่มเนาะ นี่เพราะมันมีคำว่าละใช่ไหมคะ นี่เราก็เอาจำนวนทั้งหมดนะคะ ที่เป็นรายได้เขาเนาะ เป็นตัวตั้งคือ 1,680 บาทนะคะ เอาไปหารด้วย 35 เพราะว่ามันเที่ยวละ 35 บาทเนาะ ก็จะรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่เที่ยวนะคะ จากนั้นก็ไปตั้งหารใส่กระดาษเศษมาเนาะ ได้เท่าไหร่ แม่ครูหารมาแล้วนะคะ ได้เป็น 48 เที่ยวนะคะ จากนั้นก็ไปต่อบตอบด้านล่างนะคะ 48 เที่ยว โอเค เจอกันคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย